สวัสดีค่ะสำหรับลำดับในการจัดแพ็คหนังสือออนไลน์นะคะ ก็สำหรับตัวอย่างนี้นะคะ จะเป็นน้องป .4/3 ค่ะ ก็ใบเสร็จออกมา แล้วก็ใบรายการป .4/3 ออกมาค่ะ หยิบมาเลยค่ะน้องลี่ แงะออกมาเลยค่ะป .4/3 แล้วก็แม็กค่ะแม็กเลย
พี่เกดต้องแบบ
ค่ะ มีค่ะมี
พี่เกดต้องอธิบายอันนี้ก่อน
ใช่ มีอันเดียวพี่ต้องเอาในลังค่ะในลัง
เนี่ยค่ะ
ค่ะแล้วก็
ป .4/3 ข้อจำกัด
ตัด นี่ตัดมานะ
ตัดเลยเหรอพี่เกด
หนูใช้อยู่ไหม
ใช้อยู่ค่ะพี่หาแถวนี้สิคะมีไหม
อ๋อ ไม่มีค่ะ
อ่ะมีอันเดียวด้วย
มีอันเดียวโอ้ยมีเดียวมีเดียว
โอเคค่ะ สำหรับ รายการของป .4/3 นะคะ ก็ จะมีข้อจำกัดก็คือว่าจะมีหนังสือ Let's Go Let's Go นะคะ ซึ่งจะต้องดึงออกจากแพ็คนะคะ คุณครูขาป .4/3 นะคะ จะต้องดึงออกจากแพ็ค
ค่ะ
สองเล่มนะคะ
ตรงนี้
เพราะว่าเขาสำนักพิมพ์เขาจัดมาผิด ใช่ แล้วก็จะมีใบเสร็จแล้วก็ใบรายการ เสร็จแล้วก็เอามาคลิปหนีบกับ ใบที่จะส่งไปให้ทางพัสดุนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ ไปเช็คกับใบรายชื่อนะคะ ใบรายชื่อป .4/3 อยู่นี่ อยู่นี่ค่ะ น้อง คนแรกคือปิยธิดาก่อนแล้วกันนะคะปิยธิดาค่ะ
ติ๊กก่อนส
สำหรับิวันนี้นะคะน้องลี่เราก็จะมาสาธิตการ
ค่ะ
จัดแพ็คหนังสือนะคะ ก็จะมีการคลิปหนีบประกอบไปด้วย รายชื่อ
ได้หรือยังคะ
แป๊บหนึ่งนะคะ รายชื่อมันจะมีใบเสร็จนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะไปขอถ่ายคลิปมิตุตชาตรงนู้นนะคะ
โอเคค่ะไม่กวนค่ะ
ว่าขั้นตอนเป็นยังไงนะคะ จะไว้เพื่อนวันอื่นด้วย
อะไรนะคะ
จะไปถ่ายคลิปมิตุตชาค่ะ ขั้นตอนการแพ็คยังไงบ้าง
โอ้โห
เดี๋ยวเดินไปหา
นุตชาวางจัดวางไว้หมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดินไปหาใช่เดี๋ยวเดินไปหาค่ะเดี๋ยวขอถ่ายตรงนี้แป๊บหนึ่งค่ะ
หน้าที่แต่ละคน
ใช่ค่ะ
ไม่สับสนเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกจะมีใบเสร็จนะคะ เช่น ตัวอย่างนี้น้องป .4/3 ก็จะมีใบเสร็จนะคะ แล้วก็ไปดึงเอาใบสั่งซื้อมาค่ะ ใบรายการหนังสือของน้องมา ซึ่งพิเศษหน่อยป .3 ทับป .4/3 เนี่ย จะต้องดึง หนังสือ Let's Go Let's Go ออกนะคะ โอ้ไม่ใช่สิ ต้องดึงหนังสือเล่มสีเขียว ที่เอาออกค่ะ ซึ่งว่าเขาแพ็คมาผิด
ตัวอย่าง
นี่ค่ะ
แพ็คนี้นะคะ
นี่แพ็คนี้ต้องเอา Tiger Time ออกนะ
สองเล่มค่ะ
มันมีสองเล่มต้องดึงออกนะ
ออกสองเล่ม
แล้วก็ให้เอา ดารุณศึกษา
แล้วลุงสุก
แล้วก็วิทย์เล่มสองค่ะ จะต้องอยู่นี่ค่ะ จะต้องเอาดารุณศึกษาแล้วก็ วิทย์เล่มสองใส่ลงไป อันนี้คือแพ็คของป .4/3 บังเอิญค่ะ บังเอิญว่าออเดอร์นี้เป็นป .4/3 พอดีเลยเป็นตัวอย่างเนาะ ส่วนป .1 เนี่ยจะเพิ่มแค่ ป.1 นะคะ ในแพ็คจะเพิ่มแค่ดารุณศึกษามีเท่านี้นะคะป.1 เพิ่มดารุณศึกษาป.4 ก็จะดึงไทเกอร์ออก2เล่ม แล้วก็ใส่วิทย์ เล่ม2แล้วก็ใส่ดารุณศึกษาป.4 ค่ะ เมื่อเรา อันนั้นในส่วนของการแพ็คหนังสือนะคะ แล้วก็ในหมายเลข 13 14 เนี่ยก็จะรับกับครูประจำชั้นปั๊บ เอกสารที่จะอยู่ในลังพัสดุก็จะประกอบไปด้วยใบรายการหนังสือใบเสร็จนะคะ ส่วนใบยาวๆเนี่ยคือใบปะหน้ากล่องพัสดุนะคะว่า เป็นของใครนะคะ
พี่เกดป.4/2
ซึ่งระบบ ป.4/3 ค่ะ แล้วก็วงเล็บไว้ค่ะ เพราะว่ายึดที่ตามใบเสร็จนะคะน้องลี่
เอาจริงเหรอคะ
ถูกต้องค่ะ วงเล็บไว้เลยค่ะ อย่างนี้เป็นตัวอย่างนะคะ
พีระดานะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มาดูค่ะว่า เขียมขุนทศนี่ค่ะ ชื่อเขาอยู่4/2ค่ะ ใช่ค่ะ คุณขาอ้าวค่ะ อยู่4/2ค่ะ อ่ะเชื่อตรงไหนดีคะตอนนี้ <laughs> สักครู่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปแก้ปัญหาก่อน <laughs> ในนี้เป็น4/2และ4/3เพิ่งจะจับขึ้นมาถ่ายเลยปั๊บ ในนี้เป็น4/2เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะสมมติว่าน้องเขาอยู่ห้อง4/3แล้วกันสมมติเนาะ
โอเคค่ะ
ปั๊บเสร็จเราก็จะเช็ค3ใบนี้ แล้วก็มาดูที่ใบสั่งซื้อ ใบสั่งซื้อเป็น4/2ในใบนี้น้องเป็น4/3ใบสั่งซื้อเป็น4/2และรายชื่ออยู่4/2ก็จะเป็นกระบวนการที่ ทีมงานตรงเนี้ยค่ะที่เช็คเอกสารจะต้องแก้ไขปัญหาต่อไป เมื่อเช็คห้อง
เขียนวันที่ก่อนนะคะ
หนูก็เขียนวันที่ก่อนนะ เขียนวันที่ก่อนแล้วก็เช็ค
ที่เท่าไหร่นะคะ
สมมุติว่าน้องคนนี้อยู่4/2แล้วกันปั๊บเราก็จะไปขั้นตอนต่อไปวันนี้11ทั้งวันเลยค่ะน้องลี่ เราไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะวันนี้ <laughs> เพิ่งได้12แพ็คค่ะ
พีระดาพีระดาพีระดา
ณเวลาจะ10 โมงแล้วได้12แพ็คค่ะพี่ชมท่านผู้ชม
พีระดา
ปั๊บเดี๋ยวค่อยไปเช็คอีกรอบเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะไปไหนต่อคะ ก็ไปแพ็คนะคะ ก็จะ เอาแพ็คนี้ไปแพ็ค ขั้นตอนการแพ็คไปดูกันค่ะ
การจะมีแบบนี้ค่ะ
ใบเสร็จ
ใบเสร็จนะคะ
แล้วก็รายการหนังสือ
มีใบเสร็จใบรายการหนังสือแล้วก็มีหนังสือที่เป็นจัดเป็นชุดเรียบร้อยแล้ว
ค่ะเป็นรายการหนังสือ หนังสือที่จัดแล้วก็สมุดค่ะ
ใช่ แล้วขั้นตอนต่อไปทำยังไง
ขั้นตอนต่อไปก็มาแผนกแพ็คค่ะ
ค่ะ
วิธีการแพ็คนะคะต้องเอารายชื่อที่จะส่งออกมา
หุ่น
ออกมาก่อนค่ะ
ก่อนวางไว้ให้เรียบร้อยอย่าให้ปลิวแล้วเก็บคลิปออกมาแล้วใส่
รายการหนังสือนะคะ
เก็บอะไรนะ
คลิปค่ะ
คลิปติดกระดาษใส่ในแก้วนี้นะคะ
อ๋อ
เพราะว่าเราต้องไปรีไซเคิลใส่ตรงนั้นนะคะ
รีไซเคิล reuse ไหม
reuse โอเคนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ
เร็วๆค่ะ
ขั้นตอนต่อไปก็พับให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอาลงกล่อง
เรียงไว้ในกล่องค่ะ
ค่ะ
ค่ะ พอลงกล่องเสร็จแล้วก็พับ แล้วก็พับ แล้วก็หนีบเข้าหากันแบบนี้ให้มันเรียบร้อย
หนีบค่ะหนีบ
ขั้นตอนต่อไปก็ใช้แพ็คนะคะ
การซีค่ะ
เดี๋ยวขอจะไปลง YouTube เบิ่ง
ที่มัน แบบนี้นะคะ
ขอจะไปลง YouTube เด้อเดี๋ยวแซ่ลิงให้
คนกดก็กดไว้นะคะปึ๊บ
เข้าไปข้างในเปตองพี่นุชเข้าไป
แล้วก็ ดึงแบบนี้ให้เรียบร้อย รีดมาค่ะรีด
ใช้เตารีดไหมคะ
ครั้งที่หนึ่งไม่พอนะคะ ต้องสองค่ะ
ค่ะ ไล่อากาศเลยค่ะ
เพราะว่าป้องกัน มันหลุดหรือมัน ชำรุดก่อนจะถึงผู้ปกครองนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ
อืม
ติด
เอารายชื่อตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ติดลงในกล่องตรงนี้นะคะก่อนจะติดมันจะปลิวใช่ไหมคะเราใช้
วางเลยค่ะ
staple ค่ะ
สเต็ปก่อน
ทำแบบนี้นะคะแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องมีคนช่วยก็ได้แต่มีคนช่วยก็ดีแล้วขั้นตอนต่อไป
โอ้ ยหุ่นว่าอีนี้
เทปตัวนี้ไม่ได้นะคะต้องเอาเทปใสแบบนี้นะคะ
อันนั้นก็เทปใสไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ค่ะเพราะว่ามองไม่เห็นชื่อผู้
ไม่ได้ค่ะ
เอาต้องเทปใสใสใส
ปกครอง ใช่
อ๋อ
แล้วก็รูดนะคะรูดแบบให้ดีๆนะคะเนี่ยเอาให้เนียนๆนะคะ
อย่าให้เงิงอย่าให้เงิง
รีดให้เนียนๆทีหนึ่งครั้งนะคะ
อย่าให้เงิงนะ
เสร็จแล้วอีกรอบนึงเพื่อไม่ให้โดนน้ำ มุมนี้ไม่ปิดเหรอคะ ไม่ปิดค่ะไม่ปิดค่ะ
เราติดอันเดียวเหรอคะไม่ได้ซ้ายขวาด้วยเหรอซ้ายขวาไหม
เรียบร้อยค่ะ
ต้องติดซ้ายขวาด้วยไหมสีน้ำตาลอ่ะ
ไม่เอาไม่ซ้ายขวา
เหรอ มันต้องซ้ายขวานะ
ซ้ายขวาด้วยไหม
ใช่ค่ะ
ซ้ายขวาก็ได้
ซ้ายขวาเลยเนาะ
ปึ๊บ
ใช่ต้องซ้ายขวาหมดเลยค่ะกันน้ำออกกันน้ำเข้า
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ทุกลังเลยเนาะ
การกระแทก
เราจะติด3ที่เนาะ เป็นรูปตัว
เรียบร้อย
I ใช่ไหมรูปตัว I love you เนาะ
เป็นการ ค่ะ เสร็จสิ้นขบวนการเรียบร้อยค่ะ
ปั๊บแป
พร้อมส่ง
บ ACU ออนไลน์ค่ะป้องกันโควิด -19 อ่ะส่งต่อให้วันอื่นๆเขาได้รับชมความตลกปกฮา
ทีนี้เสร็จแล้วก็ยกไปนู่น
ทีมวันที่ 11 พฤษภาสุดยอดจริงๆอ่ะยกค่ะ
อันนี้ แผนกยกค่ะจะยกเอามาเรียงอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย
มันยังไม่เป็นตัว I ใช่ไหมคะมิตุตชา
ตรงนี้ค่ะ
มันเป็นตัว I หรือยัง
อ๋อตรงนี้ตรงไอต้องเอามากิน
มัน อันนี้ต้องซีนไหมค่ะเหลือต้องสามลังเลยเนี่ยยังไม่ไอเลย เรียบร้อยนะคะ
ดูทีมนี้นะคะการวิธีเรียนของเป็นระเบียบเรียบร้อยดีง่ายดีค่ะ
โอเคบ๊ายบายค่ะมิไล บ๊ายบาย
คุณภาพค่ะ
ทวนเรียนหลังจากที่แพ็คเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาเช็คนะคะกับใบรายชื่อแล้วก็กล่องพัสดุคนแรกคือใครนะคะ อ่ะเดี๋ยวอ่านตามกล่องเลยพลอยไพลินภูศรีโสม หมายเลข71 71
71ใช่ค่ะพี่เกดแล้วเราก็ติ๊กตรงไหนคะ
มา
ติ๊กตรงไหนคะ
ติ๊กข้างๆตรงนี้เลย
อืม ค่ะ
ชุติมาโสมอิน
เลขที่เท่าไหร่คะ
62
62ค่ะ
66
66
กาญจนพันธ์
ค่ะ
60นักกีลนา
ค่ะ
61 ภัคพร
พัคพรค่ะ
69
69
ชิติสัน
ค่ะ
64
64
พุทธิพัฒน์
พุทธิพัฒน์
68
68ใครคะพี่เกด
พิชยา
ค่ะ
70
อลิสลา
อริสรา65วัชรวิทย์
ค่ะ
67วิชยพล
วิชยพล
63ธนบูรณ์
เรียบร้อย
12 กล่องเรียบร้อยนะคะเซตประถมต้นวันที่ 11 พฤษภาคมค่ะ ที่แพ็คใส่กล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ บริษัท ขนส่งก็จะมารับนะคะ แล้วก็จะมีระบบที่ ตอบรับว่าถ้าถึงมือผู้ปกครอง แล้วก็บริษัทก็จะยืนยันมาให้ว่าได้รับแล้วค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ปลอดภัยไร้โควิด แล้วก็ถึงบ้านแน่นอนใช่ไหมคะคุณครูทุกท่าน ใช่ค่ะ ถ่ายคลิปเสร็จแล้ว